นี่ก็ใกล้ช่วงวันแม่แล้วเนี่ย ที่จริงแม่น่ะมีอยู่ทุกวันเนี่ยเรา แต่ว่าปีหนึ่งก็คิดถึงกันครั้ง แล้วก็เมื่อวานนี้เราเปิดน้ำใจแม่ใช่ไหมจ๊ะ อันนี้ทบทวน รักแม่จังเลย
อยู่ในครรภ์มารดา ฉันนอนหลับตาฝันดี อบอุ่นราวกับมี ปุยสำลี ห่อหุ้มกาย เมื่อลืมตา ดูลา พบมารดา ยิ้มให้ สดใส เป็นรอยยิ้มพิมพ์ใจ ไม่เหมือนใคร ในโลกา อยากแห่งน้ำนมแม่ ความรักแท้ แผ่ทั่วกายา สืบต่อดวงชีวา จากเด็กมา จนโต ใหญ่ จากวันนั้นถึงวันนี้ เป็นคนดีเพราะแม่ สอนไว้ ลูกซาบซึ้งสุดหัวใจ แม่รู้ไหม ฉันรักแม่ อยากแห่งน้ำนมแม่ ความรักแท้ แผ่ทั่วกายา สืบต่อดวงชี วาจากเด็กมา จนโต ใหญ่ จากวันนั้นถึงวันนี้ เป็นคนดีเพราะแม่สอนไว้ ลูกซาบซึ้งสุดหัวใจ แม่รู้ไหม ฉันรักแม่ ลูกซาบซึ้งสุดหัวใจ แม่รู้ไหม ฉันรักแม่ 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 รักแม่ รักแม่ ฉันรักแม่ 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 รักแม่ จังเลย
บอกท่านทุกวันนะจ๊ะท่านชอบนะ หนูรักแม่อะไรเงี้ย ผมรักแม่ ไอ้แม่ชอบฟังไหมเนี่ย ชอบฟัง <laughs> เป็นคำที่แม่ชอบฟังที่สุดในโลก เนี่ย ถ้าเป็นคำพูดนะคำนี้แม่ชอบฟัง รักแม่จังเลย แต่ถ้ารักแม่แล้วก็ ถ้าสิ่งที่ทำแล้วก็สิ่งนี้แม่จะชอบ ถ้าคำที่พูดนี่ต้องรักแม่จังเลย แต่สิ่งที่ทำ ต้องหนูต้องเป็นเด็กดีนะลูกนะ ถ้าเป็นผู้ชายก็โตขึ้นบวชให้แม่นะ จะได้ช่วยปิดอบายให้แม่และเปิดประตูสวรรค์ให้แม่ เนี่ยแม่อยากให้ทำอย่างนี้ ให้เป็นเด็กเก่งและดีถ้าเป็นผู้ชายโตขึ้น ก็ บวชให้มามี่ด้วยนะ วันนี้ไม่ทราบหยิบเคสมาผิดหรือเปล่า ยุงอะไรกับผีเนี่ย กำลังนึกอยู่เนี่ย หยิบมาผิดหรือเปล่า ยุงร้ายกับผี ทบทวนคำที่แม่อยากได้ยินทุกวันคือ
รักแม่จังเลย
รักแม่จังเลย สิ่งที่แม่อยากให้หนูทำคือ
เป็นเด็กเก่งและดี
เป็นเด็กเก่งและดีแล้วก็ถ้าเป็นผู้ชาย บวชให้แม่เห็นไหมจ๊ะต้องบวชให้แม่เห็นไหม จะได้ช่วย ปิดอบาย ให้แม่แล้วก็เปิดประตูสวรรค์ให้แม่แม่ชอบมากเลยอย่างเงี้ยชอบ นี่เลยจ้ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะ ต้องคิดพูดทำในสิ่งที่แม่ชอบนี้ถ้าเรารักแม่เนี่ยเราต้องทำสิ่งเหล่านี้จ้ะ